ษานะครับ แล้วมีปืนอัพเลเวล7 1กระบอกแล้วก็เลเวล8 1กระบอกครับผม นี่ฮะโคตรตึงครับทุกคน นี่เป็นไง โคตรเท่ครับทุกคน นี่ฮะ แล้วก็จะมี โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเนงสโตร์นะครับน้องๆก็วันนี้นะทุกคนพี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ใครที่อยากได้โค้ดครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นโค้ดนี้นะทุกคนนี่ฮะก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งโค้ดนะครับผมแล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะทุกคนเพราะว่ามันตัวเล็กเนาะในคลิปนะทุกคนก็ตามนี้นะทุกคนก็นี่นะผมก็ตามนี้นะทุกคน หุยอย่างนี้พี่ก็จัดได้เลยดีทุกคนก็ จะมีร้านสุดแรนะครับ ทุกคนร้านสุดแรนะครับ แล้วก็จะมีเป็นร้านสุดคุ้มนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่ไปหาดูที่แบบ มัน rare ดีกว่าครับทุกคนของ rare ที่มันไม่กลับมาแล้วนะทุกคนเซตบูล็อกก็ยังไม่กลับมาทุกคนนี่ทุกคนเซตบูล็อกนี่แหละทุกคนจัดไปครับทุกคนนี่ โอเคครับผมเรียบร้อยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับ ทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคนไปดูกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เนี่ยผมจะเป็นเซตบูล็อกนะครับ ทุกคนแล้วก็ มีหัวขาวนะครับผมมีหน้ากาก ไฟนะครับผมสีขาวนะครับ มี เสื้อนะครับผมเป็นเสื้อบูล็อกนะครับกางเกงเป็นกางเกงนี้นะทุกคนเขาเรียกว่ากางเกงอะไรนะจำไม่ได้นะครับทุกคนนะผมแล้วมี หมัดพันปักษานะครับ แล้วมีปืนอัพเลเวล7 1กระบอกแล้วก็เลเวล8 1กระบอกครับผม นี่ฮะโคตรตึงครับทุกคน นี่เป็นไง โคตรเท่ครับทุกคน นี่ฮะ แล้วก็จะมีเป็น MP40 อัพเลเวล8นะครับทุกคน โคตรตึงนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคนก็ โอเคประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคน ประมาณนี้โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน